วันนี้นะครับผมจะมารีวิวการขัดไฟหน้านะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวทางร้านดีเดย์มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดอีกทีนะครับ ดูนะไฟด้านขวาของผมนะ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะ ดูครับใสกริบเลยนะใหม่เลยนะ เดี๋ยวมาดูหลังทำเสร็จครับว่าจะออกมาเหมือนใหม่จริงหรือไม่นะครับ
ครับ
ลูกค้าท่านใดที่ออกรถดีเดย์ไปแล้วไฟเหลืองนะครับ ก็เดี๋ยวติดต่อผมมาโดยตรงเลย เดี๋ยวผมมีช่างคนนี้แหละ ไปจัดการให้ถึงบ้านเลยไหมครับ
ถึงบ้านเลยครับ
อ๋อโอเคครับ
ตรงไหนก็ไปถึงบ้านเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี้ทำการขัดเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
ลงน้ำยาครับ
ลงน้ำยานะครับ
ลงน้ำยาอบผิว
อบผิวเพื่ออะไรครับ
อบผิวเพื่อให้มันจะใสขึ้น
ให้มันใสขึ้น อันนี้คือหลักการคือดันผิวเก่าขึ้นมาใช่ไหม
ดันผิวเก่าขึ้นไปใช้งานแล้วเอาผิวเก่าที่มันเสียไปแล้วเอาออก
โอเค ครับ โอเค
ที่มันเจอแดดเจอ
เดี๋ยวมาดูผลงานครับ อันนี้ผ่านไปแค่10 นาทีนะ อันนี้ช่างขัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราดูผลงานตอนที่ลงน้ำยากันครับ ขั้นตอนการลงน้ำยานะครับ นี่นะทำให้รถคุณใสเหมือนเดิมครับ นี่ฮะ ไม่แพงเลยนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ช่างแจ้งราคาใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางเพจของรถดีเดย์ได้เลยฮะอันนี้บริการฟรีนะครับ บริการโฆษณาให้ฟรี นะครับ รับประกันไม่แพงครับ นี่ฮะโอ้โหนี่มาแล้วนะครับ ความใสมาแล้วครับฟื้นคืนชีพให้กับไฟหน้ารถคุณนะครับ นี่ก็ทำให้ส่องแส
เจอแดด
งไฟสว่างมากขึ้นนะครับ
ครับ ติดต่อได้ครับ
ติดต่อได้เลยนะครับ ไม่แพงจริงๆที่อื่น800นะครับ บอกไว้เลย ที่อื่น800ที่นี่เท่าไหร่ครับ
400ครับ
400 บาทครับโอ้โหหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะโอ้โหอ่ะ โอเคเดี๋ยวดูตอนเสร็จนะครับ
A few moments later.
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
โอ้ย อันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่อ่ะอ๋อ
ดูครับก็ได้ความใสเนาะ ก็โอเคเลยนะครับถือว่าโอเคเลย
กระจกในการร่มที่
เพราะว่าอันนี้เหลืองมากจริงๆอันนี้ของฟอยเขาเหลืองมากจริงๆนะครับก็ถือว่าใสมากนะครับพี่ฝากแนะนำหน่อย
เหลืองมาก ครับ
ว่าจะทำไงการดูแลรถสมมติไฟเหลืองต้องทำยังไงแนะนำหน่อยครับ
ก็ลงน้ำยาเราซื้อน้ำยาอะไรมาแล้วก็ขัดทั่วไปนั่นแหละก็เหมือนกันเหมือนเดิมปกติครับ
อ๋อครับทั่วไป แล้วก็รถที่ยังไม่เหลืองทำไงให้ไม่ให้มันเหลืองต้องดูแลรถยังไงครับ
โอ้ต้องอยู่ในร่มอย่างเดียวครับ
ต้องจอดในร่มนะครับ
จอดในร่มแล้วก็ พยายามอย่าให้โดนแดดเยอะๆพอ
ยางโดนแดดแล้วก็ถ้าบำรุงรักษามีน้ำยาอะไรดูแลขัดเคลือบอะไรเงี้ยช่วยได้ไหมฮะ
แดดเยอะ มันก็ช่วยได้แค่นิดหน่อยนะ
นิดหน่อยนะครับ
ก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งนั่นแหละ
พี่ฝากร้านหน่อยฝากราคาหน่อย
อ๋อราคาผม
สมมุติรถเก๋งรถกระบะราคาเท่ากันไหมครับ
ราคาเท่ากันครับ
เท่ากันตก
ทุกคู่400
คู่ละ400นะฮะ
ครับอาจจะผมอาจจะบวกเพิ่มระยะทางนิดหน่อยนิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะ
อ๋อ สมมุติว่าไปขัดให้ถึงบ้านก็บวกระยะทางนิดหน่อย
อ่า นิดหน่อย
โอเคครับไม่เยอะไม่เอาพี่ฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
ครับผม เบอร์ผมก็ 061-764-9151 ครับ
ครับ ครับ โอเคครับชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อสมใจทองอ้มครับเฟซบุ๊กก็สมใจทองอ้มครับเพราะ
อ๋อ อ๋อ
หน้าเฟซก็มีชื่ออยู่
เฟซบุ๊กนะครับชื่อสมใจอะไรนะ
สมใจทองอ้ม
สมใจทองอุ้ม
ทองอ้ม
ทองอุ้มนะครับโอเคเข้าไป
ทองอ้ม อ่ะ
search ได้นะครับแล้วก็สนใจขัดไฟหน้ารถราคาถูกก็ติดต่อพี่เข้ามาได้เลย
สนใจก็ ได้เลยครับได้ทุก
วันนี้ขอบคุณมากครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ